สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะวันนี้หลังจากที่เราเนี่ยมีโอกาสได้มาเออเขาเรียกว่ามาไหว้สักการะนะคะพระพิฆเนศที่ร้านของคุณบอลนะคะคเณศอินสวนหลายครั้งมากๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ได้มีโอกาสแบบว่ามาเจอตัวเลยปกติมาก็ไม่ค่อยเจอตัวเพราะคุณบอลจะยุ่งมากถ้าใครจะมาเจอต้องนัดก่อนไหมคะ
ใช่ <chuckles> ต้องนัดก่อนครับผมนะครับ
เพราะ
ยังไงนัดมาก่อนสัก สอง วัน สาม วันนะครับ
อ่าเพราะว่าปกติแล้วคุณเขาบอกโหยุ่งเหยิงมากคุณน้อง
ใช่ครับ <chuckles>
จะบอกว่าจริงๆแล้วทุกคนดังๆมาร้านนี้หมดเลยทำไมก็ไม่รู้เพราะว่าแบบว่านั่นต้องมีแบบเนาะความแบบว่าความศรัทธาไปจริงๆอ่ะคุณน้องอย่างพี่โยวันนี้ก็มานะคะมาพี่เหมือนจะได้ได้แล้วว่าแต่พี่ก็ไม่ได้คุณน้องพี่หน่อยมากแต่ว่าเออแต่ว่าเมื่อกี้ได้เจอพี่หลินพี่หลินสตาร์บิวตี้เขาก็ได้ไปแล้วองค์ใหญ่เลยนะคะที่ร้านคุณบอลนะอ่ะเดี๋ยวเราพาเที่ยวร้านคุณบอลนิดนึงก่อนอยากให้ให้น้องๆเห็นบ้างเลย
หน่อย อืมใช่ครับ ได้ได้ เข้ามาปุ๊บนะครับผม
ไหน
ก็นี่เลยครับ เป็นองค์ประธานนะครับผม ถ้าคนขอเรื่องเงินเรื่องทองความร่ำรวยนะครับผม มาขอพรได้เลยครับ อันนี้จะเป็นพระ เอ่อ เขาเรียกว่าเทวรูปนำเข้าจากประเทศอินเดียเลยนะครับผม โดยตรงใช่ครับผม
อ๋อค่ะ
พอขอพรนี้เสร็จปุ๊บ
แล้วความหมายของการที่มีอัน
อาโอเค ก็คือองค์ท่านให้ความสำเร็จใช่ไหมครับ ข้างบนก็คือเกี่ยวกับเรื่องเงินทองมาในทางทิศทาง แล้วก็คือว่าบารมีอำนาจ ข้างบนนี่เปรียบเสมือนงูใหญ่ที่อินเดียนะครับผม
อ๋อ ค่ะ
เป็นอะไรที่ปกป้องใช่ครับผม
ดูองค์ท่านสวยมาก
ปก ปกป้องปกปักรักษาเราด้วยครับผม
อ๋อค่ะ
ใช่แล้วก็ขออันนี้เสร็จปุ๊บ พี่บอลก็แนะนำให้ขอพรพระแม่ลักษมีนะครับผม
อ่านี่ค่ะพระแม่ลักษมีทางหน้าเนาะ
นี่ครับผม อันนี้จะแทน อันนั้นคือพระพิฆเนศเรื่องความสำเร็จใช่ไหมครับผม
ค่ะ
องค์พระแม่ลักษมีคือเรื่องความร่ำรวยนะครับผม แล้วก็คือความ ความรักอะไรอย่างงี้ได้ด้วยครับผมใช่นะครับ
อ๋อค่ะ
พระแม่ลักษมี
อ๋อนี่เลยค่ะองค์ท่านจะสวยมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่โยให้ขอมองที่ที่ป้ายร้านก่อนบางคนเดินมาแบบหาไม่เจอพี่โยบางทียังงงนี่เลยนะคะป้ายร้านนะคะ
ก็ ครับผม หาไม่เจอ <chuckles> ร้านคเณศอินสวนนะครับผมอยู่ที่เจเจมอลล์
ใช่อันนี้คือทาง อยู่ที่เจเจมอใช่ไหมคะคุณบอล
ครับผมชั้นใต้ดินครับ ใช่ครับจีแปดสิบสี่
อ๋อ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวโยพาให้เดินดูข้างในอีกนิดนึง
รอบๆนะครับผม
อันนี้คือองค์นี้ก็สวย
ครับผม องค์นี้เป็นปาง เอ่อ ทรง เอ่อ ถือไก่นะครับผม อันนี้เกี่ยวกับเรื่องจิกเงินจิกทองครับผม คนที่อยากจะหาธุรกิจ
อ๋อ
อ่า ทำธุรกิจเยอะ ๆ อันนี้ครับผม ไก่ก็ถือว่าจิกเงินจิกทอง อย่างเงี้ยครับผม เกี่ยวกับการค้าขายโดยตรงเหมือนกันนะครับ
อ๋อค่ะ แล้วโทษนะคะองค์นี้นะคะ
องค์นี้ทรงเต่าครับผม องค์นี้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับผม
ค่ะ
องค์นี้ต้องบอกประวัตินิดนึง ลูกค้าจริงๆเช่าไปแล้ว แต่ไปเข้าฝันว่าเขาอยากจะช่วยคน
ค่ะ
คนที่เป็นโรคนู่นโรคนี้ แต่ลูกค้าคนที่เอาไปนี่คือเขาอยู่คน รอคนที่เป็นโรคมะเร็งนะครับผมพอเขามาขอปุ๊บเหมือนดีขึ้นแทบจะหายเลย
ค่ะ
เขาเลย เอ่อ บริจาคไว้ที่นี่เลยครับผม
อ๋อค่ะ
นะฮะ เจ้าของก็เลยให้ไว้เป็นสมบัติของคเณศอินสวนเลย ให้คนมาขอพรได้
อ๋อ อุ๊ยตายแล้วเลิศมากเลยเนาะเออนี่เป็นสมบัติของคุณร้านคเณศอินสวนเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมแต่ว่า
แล้วก็องค์นี้ก็สวยมาก
อา องค์นี้ครับ จริงๆแล้วองค์นี้เป็นงานเขาเรียกสำริดครับผม มีส่วนผสมของทองคำนะครับผม ใช่ครับผม
อ๋อ แต่พี่โยขอรบกวนอย่างนี้ด้วยค่ะ
อาเดิน อันนี้โภคทรัพย์ครับผม เดินได้ครับใกล้ๆได้เลยครับผมองค์นี้เป็นองค์ที่ดังที่สุดครับ
อ๋อโทษนะ
ณ ตอนนี้
อ๋อเหรอตรงนี้ตรงนี้เหรอว้ายตาย
<chuckles> ใช่ <chuckles>
อุ๊ยดู เดี๋ยวพี่ต้องไหว้ก่อนนะคุณน้องพี่ยังไม่ได้มาไหว้เลยโป๊ะมากๆอันนี้ดังที่สุดก็คือคุณน้อง
<chuckles> โอเค อันนี้ดังที่สุดเลยครับผมใช่
อย่าลืมนะคะยกมือไหว้องค์นี้ก่อนนะเป๊ะเวอร์
ครับผมใช่ครับผม
อ๋อเขาเป็นองค์โภคทรัพย์ตอนนี้ไม่มีมีทำอีกไหมคะ
ใช่ครับโภคทรัพย์คือสิ่งที่เรามีครับ กำลังเข้ามาครับผม
อ๋อ
สิ่งที่เราคิดทั้งหมดจะได้เลย โดยไม่ต้องแบบ บอกท่านนะครับ เรารับรู้เลยว่าสิ่งที่อยากจะได้อะไรคือท่านรับรู้เลยครับ คือท่านจะให้แน่นอน
ใช่ค่ะ
ซ้ายมือเกี่ยวกับลีลาประธานทรัพย์ผมนี่ก็สำหรับศิลปินดาราครับ ผมจะนิยมบูชามาก
อ่า แล้วอย่างน้องจ้าน้องจ้าค่ะคุณน้องจ้าที่ดังๆน้องจ้าก็เป็นองค์
น้องจ๊ะจะเป็น องค์บรมสุขครับผม
มีไหมคะมีตรงนี้ไหม
เอ่อบรมสุข มีบรมสุขมีอยู่มั้งไหมเอ่ย
ไม่มีแน่ๆเลย
ไม่มีเลยโอเคนี่ครับแต่ว่าเป็นประธานทรัพย์นี้ก็ได้
อ่าประธานทรัพย์แบบนี้
สององค์อันนี้ที่คุณยายาหญิง นะครับผมใช
อ๋อที่น้องยายาหญิงก็ก็ได้ไป่องค์นี้นะคะโยเห็นอยู่
ใช่ ใช่ครับผม
อืมอันนี้เป็นแบบเหมือนของน้องลูกปัดนะคะ
ใช่ครับน้องนุกปัดเออใช่
ประมาณนั้นเนาะจะบอกว่า
พระแม่ครับเจ้ยก็สวยครับผมเมื่อกี้
อ่ะ พระแม่ข้างในนี้โทษนะคะคุณน้อง
พระแม่ทุรคานะครับผมอันนี้เกี่ยวเรื่องศัตรูหมู่มารครับได้ผลมากๆใครมีศัตรูเยอะๆมาขอพรผ่านที่นี่ได้เลยนะครับผมแล้วก็พ่อพระศิวะครับผมเกี่ยวกับเรื่องความสงบสุขนะครับของชีวิตนะครับ
พระแม่ อ๋อ อันนี้องค์ พระศิวะเนาะ อ๋อแล้วอันนี้คะแอร์เมสไม่ใช่นะคะ
อืม อ๋อ อ่ะ
ผิดผิดผิดทาง
ปิดครับผม
จะบอกว่าใครใครมาที่ร้านเนี้ยนะคะก็มาขอพรกับกับองค์
พระพิฆเนศครับ
องค์พระพิฆเนศเนี่ยก็จะแบบว่า ได้ผลกลับไปที่ที่เราเห็นนะแบบมาประมาณว่าเหมือนแบบว่าก็ได้เยอะอ่ะก็เลยทุกคนก็แบบว่าคนดังๆใน
ใช่ครับ
Socialcam แบบเฮ้ยมากันเยอะมากโยก็ไม่พลาดก็ต้องมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหสุดยอด
แล้ววันนี้โยโย โยคือโยจองคิวเอาไว้แต่ว่า <laughs> มันไม่ได้สักทีแต่วันนี้ก็เลยมีโอกาสจะเลยแวะมาถามดูว่าเฮ้ยได้อะไรบ้างไปไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะก็
ใช่ครับ จะจองแล้วเนาะเดี๋ยวหยิบให้ดู
อ่ะ อ่ะค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่เลยค่ะองค์นี้เลยที่โยแบบว่าเป็นองค์เล็กๆนะคะทำไมพี่โยถึงได้องค์ชอบองค์เล็กๆเพราะว่าพี่โยมีความรู้สึกว่าเขาน่ารักดีแล้วก็เป็นสีชมพูเป็นผิวผิวเขาเป็นสีชมพูพี่ชอบไงเป็นสีชมพูแบบนี้แล้วก็เพชรเพชรพลอยพลอยเขาสวยนะคะคุณน้องหวานฉ่ำนะคะพี่ชอบเอ่อแล้วก็จะบอกว่าคุณบอลแล้วสมมติถ้าน้องๆมาเนี่ยสมมติว่าการต่อคิวที่จะจององค์องค์พระพิฆเนศเนี่ยจะจะนานไหมคะเอาหมายว่าเพราะมีคนถามอยู่เยอะมากจริง
ก็ <laughs> ก็เยอะครับผมต้องยอมรับว่าแต่ว่าทั้งนี้นั้นนะครับอยู่ที่ว่าจริงๆถ้าท่านอยากจะเลือกไปคือพยายามอดทนรอนิดนึงของดีนะครับผมต้องรอนิดนึงเพราะว่าที่อินเดียเนี่ยเราบังคับท่านไม่ได้นะครับผม
ใช่ เนาะ
บังคับไม่ได้ว่าจะมาเร็วช้าไงแต่ว่าถ้าใครมาก่อนก็คือได้ก่อนตามคิวครับ
และอีกอย่างหนึ่งสมมติว่าถ้ายังไม่ได้องค์ท่านสามารถแวะมากราบ
ถูกต้องถูกต้องครับอันนี้สำคัญสุด
สักการะเออ ได้เหมือนกันนะคะไม่จำเป็นต้องมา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 เชิญท่านไปอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะคุณน้อง
ต้องใช่ครับ ใช่ครับคือ ให้ศรัทธาเดียวมาขอพรได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมพี่บอลยินดีแนะนำ
ใช่ค่ะพี่บอลเขาก็จะอยู่ทุกวัน
เสาร์อาทิตย์ครับผม
เสาร์อาทิตย์นะคะแต่ถ้าคนที่แบบว่าอยากจะเจอตัวเขาเนี่ยอาจจะขอคิวเขาได้
แน่นอน ได้ครับ
เขายิ่งกว่าดารานะคุณน้องคิวแน่นเวอร์มากนะคะวันนี้พี่โยไปก่อนขอบคุณทุกคนมากๆเลยขอบัคุณคุณบอลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> โอเค คร บ บ๊ายบายครับขอบคุณครับ
พี่ตุ้ยก็มานะคะเรากำลังทำการจองเรียบร้อยหมดทุกอย่างเลย
นี่จองเรียบร้อยแล้ว
นี่ค่ะบรรยากาศในร้านนะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลยๆเฮงๆนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ
ครับเฮงๆรวยๆปังๆครับบ๊ายบาย